ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับของยี่ห้อ Lucky Flame นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่ โรงเรียนสารศาสตร์นะครับก็ได้เอามา หน้าร้านเลยนะครับจำนวน5ใบนะครับอาการก็ต่างๆกันไปนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดการ ก่อนซ่อมนะครับ
สำหรับใบตัวนี้นะครับ หม้อหุงข้าวใบนี้ ตัว spark สายขาดนะหนูกัด แล้วก็ไฟล่อยังใช้ได้นะครับแต่ว่าไฟรั่วตรงนี้นะครับไฟรั่วตรงนี้ใบที่1นะครับ ใบที่2นะครับเปลวออกมาแบบนี้นะครับต้องล้างระบบด้านในนะครับ ล่ออ่อนมากนะครับแล้วก็โยก แกนโยกหมดเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวที่เสร็จแล้วนะครับก็หม้อหุงข้าวที่ลูกค้ามาจาก โรงเรียนสารศาสตร์นะครับก็เอามาซ่อม5ใบนะครับซึ่งอาการต่างๆก็แล้วแต่นะครับบางทีก็รั่วบางทีก็ไฟออกมาเปลวไม่สวย บางอันก็นมหนูตันไฟล่อใช้ไม่ได้นะครับจุด spark ไม่ได้นะครับอาการต่างๆนะครับก็เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเราจะมาให้ดูทีละตัวเลยนะครับที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ หมายเลข1อาการก็คือที่ว่าต่างๆกันไปนะครับต่างๆกันไปที่ว่าไว้นะครับตัดใช้ได้แล้วนะครับ นะครับ1ลองไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่2นะครับมีทั้งหมด5ใบนะครับ ติดนะไฟล่อก็ติดแล้วใช้ได้นะครับ ใช้ได้ตัดชั่ว ใช้ได้นะครับตัวที่2ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่3ต่อนะครับ ครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับอาการแต่ละอย่างก็มีทั้ง ไฟรั่วอะไรครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วไฟตรงนี้ก็ไม่รั่วนะครับแต่ไฟเอาไฟแช็กลนนะไม่รั่ว นะฮะไม่รั่วนะฮะไม่รั่วอย่าทำตามนะครับอย่าทำตามนะครับ ก็ไฟล่อก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่4ต่อไปนะครับ ก็มาดูตัวที่4นะครับตัวที่4อันนี้รู้สึกว่าลูกค้าจะใช้ของ Lucky Flame นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะไปซ่อมที่อื่นมาแล้วนะครับก็ผมแกะดูแล้วบางทีบาง ลูกยางเขาก็ไม่ใส่ให้นะครับก็ไม่ได้ว่ากันนะครับก็อาจจะลืมนั่นนะฮะนี่ครับจุดง่ายบางตัวก็จุดง่ายนะครับนะฮะไฟล่อไม่ติดนะไม่ติดนะครับอย่าทำตามนะผมแนะนำว่าอย่าทำตามแบบผมนะครับ ก็ตัดก็ใช้ได้นะครับไฟล่อก็ยังใช้อยู่นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับดูคลิปนี้นะครับ หม้อหุงข้าวท่านมีปัญหานะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถมาได้ก็ส่งทางขนส่งเอกชนอย่างเคอรี่หรือนิ่มเอ็กเพรสอะไรพวกนี้นะครับส่งมาได้นะครับเวลาส่งเนี่ยถ้าเกิดมารั่วแล้วให้เอา ถอดน็อตตัวนี้2ตัวนะครับ ให้เอาแกนนี้ออกไม่งั้นนะครับเดี๋ยวเขาขนส่งแล้วจะทำให้หักแล้วก็จะเสียเงินเยอะอีกนะครับเดี๋ยวไปดูตัวที่5ซึ่งตัวสุดท้ายนะครับ มาดูตัวที่5นะครับตัวสุดท้ายนะครับก็ลูกค้าก็ส่งให้มาซ่อมก็เยอะนะครับจากต่างจังหวัดมาจากยะลานะครับก็มีนะครับ ก็ส่งมาให้ซ่อมนะฮะ ปุ๊บนะครับใช้ได้นะฮะ ไฟล่อปุ๊บปุ๊บไม่ติดนะครับไม่ติดไม่ติดนะครับ ไฟใช้ได้ตัดปุ๊บดับมีไฟล่ออยู่ใช้ได้แล้วนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะครับหม้อหุงข้าวของท่านมีปัญหานะครับอย่างเช่น หม้อ ไฟไหม้ คือหุงแล้วข้าวไหม้ หรือ ยังไม่ทันสุกก็เด้งอะไรลักษณะนี้นะครับหรือนะครับตรงนี้ บริเวณนี้ไฟลุกนะครับหรือไฟไม่แรงไฟออกมาก็เป็นเปลวสีส้มนะครับไฟออกมาก็เป็นเปลวสีส้ม spark ไม่ติดตรงนี้นะครับอาการทุกต่างๆเนี่ยก็เข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สเลยนะครับอย่าลืมนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ส่งมาซ่อมได้เลยนะครับอันนี้ก็ของโรงเรียนสารศาสตร์ก็เสร็จแล้วนะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมคลิปนี้นะครับหวังว่าร้านตลาดไทแก๊สนะครับคงได้บริการคุณลูกค้านะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ